ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม <laughs> ถนนนี่หัวใจเฮาจองพี่น้องผม บ่มีผู้ใดมายุ่งมาหยังกับเฮา ไปลุยกันเลยพี่น้องผม <laughs> มาอุดหนุนกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหิวน้ำหิวท่าก็ได้ ไปหมายหลังเฮือนบ่าวมี เอาจ่อๆ พี่น้องผม บัดเทื่อฟลุก บัดเทื่อหมานพี่น้องเอ้ย <laughs> กับหมายกลางบ้าน หมายขนหัวลุก บ่แม่นเด้ หมายตื่นเต้น หมายไปกินน้ำเฮียเย็นเฮือนผู้ใหญ่บ้าน มันต้องบ่าวมีเท่านั้นที่จัดได้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นแม่นเฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องนะ โอ้ นึ่งข้าว นึ่งข้าว ไป แสดงว่าหนูยังเข้ากองเข้าเสยพี่น้อง เข้ากองเข้าเสย แบบนี้ก็สบายใจแล้ว เพราะว่าเฮามามันแจ้งแล้วเนาะ ไปไหม ไปไหม กองข้าวมุ่นอุ้ยปุยอยู่พี่น้อง กองข้าวมุ่นอุ้ยปุย โอ้ย หนูมันเที่ยวอยู่ที่นี่ ตาย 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 เดี๋ยว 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 แจ้งแล้วพี่น้องผม ไปหม่องใหม่ มีความหวัง มันบ่เบิดเฮาก็บ่เซาเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายข้าวมื้อละเป็นคุ โอ้ย ตาย โอ้ คือง่ายแท้ละพี่น้อง ไป บัดเทื่อฟลุก เทื่อฟลุก มันบ่แน่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาเจ้าเปิดน้ำนี่ เปิดน้ำหดให้หญ้าขึ้นแม่นบ่ครับ มาที่นี่ คันลักษณะนี้ก็ หนูมันก็ต้องแล่นล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะมันก็ต้องการความชุ่มชื้นคือกันพี่น้อง ไปลุย โคตรแฉะเลยพี่น้อง โคตรแฉะเลย บัวแยงมา พอเห็นไฟตาแดงคิงๆ ไปเลย ไปเลย บ่วงบ่ยอมถืกพร้อม หมายนี่ ทิดบุญจันทร์นี่คือเลี้ยงหนูดีแท้วะ เอาไหม เอาไหม หนี ไปหม่องใหม่ ความหวังยังมี มึงละ ต้องเจอบ่าวมีจักมื้อแล้ววะ ไปท่งบาด ไปท่งพี่น้อง หมายกลางบ้านบ่ได้ เฮาไปท่งกันเลย บอกว่า EP แรกได้หมายกลางบ้านไปแล้ว งามๆ ตัวหนึ่ง ทิดบุญจันทร์เอ้ย แจ้งพอดี โอ้ ว้าว ชิบหายแล้วพี่น้องผม หมายที่บ่าวมีอุตส่าห์อ้อยไว้เลี้ยงไว้อย่างดี เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าคาเฮี้ยนเลย งงคือกัน อิหยังเป็นแนวนี้ หญ้าคาเฮี้ยนเลย โอ้ย อุตส่าห์ว่าสิ เรียบร้อยพี่น้องผม หมายนี่ถืกทำลายไปแล้ว หนูบ่ต่ำกว่าสามตัว นี่เกี่ยวหญ้าคานี่ล่ะไป โอ้ย ก็น่าสิบอกก่อน เฮ็ดอิหยังก็ได้ คันซั่นก็บ่อ้อยไว้ปานนี้ล่ะเนาะเอ้ย โอ้ย ตาย เดาดิบาด โอ้ย โอ้ กูเงิดคักแท้ คุณยายเฮา สิพายิงปลาค่อใหญ่ไปต้มพี่น้อง บาดนี้สุดยอดกว่ายิงหนูอีกพี่น้องผม ลุย บ่อยู่ดอกพี่น้อง ไป ฟ้าก็แจ้งแล้วล่ะ ท่อแขนนี่ไหม เฮ็ดจั่งใด 5 นาทีนี่ 10 นาทีนี่ จั่งสิมีค่าพี่น้องเอ้ย บ่วงก็ซื่อๆ อยู่ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ไป เพิ่นบ่น่าเกี่ยวออกดอก เห็นกองข้าวอยู่ อุตส่าห์เอาข้าวมากอง อุตส่าห์เอาข้าวมากอง เกี่ยวไปหยังล่ะหญ้าคา ก็คือบ่ให้ได้หนูซะก่อนแหน่ คุณยายเฮาก็ได้ ปานนั้นล่ะบอกไปเอาหนูออกให้แหน่ อยู่โพนกะเดา นี่สภาพ จักอยู่ไส มีอุตส่าห์วางบ่วงไว้หลังเนี่ย ทุ่งยางมานี่ มันสิอยู่ช่วงนี้ โอ้ย แต่เสียดายพี่น้อง แต่เสียดาย แต่เสียดาย แต่ฮูลูกบ่วงก็จักอยู่ไสแล้ว บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน แต่ว่าหนูนี่มันมีเกินมีคักแล้วล่ะ บ่าวมีอ้อยเลี้ยงเล่นอยู่นี่พี่น้อง พี้ ฮอยกองข้าวบ่าวมีนะ พี้ พี้ กองไว้คู่มื้อเด้นี่ นี่บาดฮูมันอยู่นำหมู่นี่ ฮูเบิดนี่ มีแต่ฮูหนูนี่ มีแต่ฮูหนูนี่ นี่ มันสิย้ายไปไสล่ะบาด หนูน้อยหนูใหญ่ผสมกันเด้นี่ เบิ่งก็ออก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะควาย โอ้ น่าสิคิดก่อนนี่เนาะ คุณยายก็ได้ เอ้า ได้นำนี่บาด จักสินำไปไส เอา ผู้กองเพิ่นมาพี่น้อง แล้วก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานเลยว่าซั่น เดี๋ยว มีสมาชิกเฮาบอกว่าพายกระโพกเข้ากลางบ้านไปหาวื้ออยู่กลางบ้าน เดี๋ยวจัดให้พี่น้องผม <laughs> นี่แหละครับ เฮือนพ่อผู้ใหญ่เฮาก็ได้ ติดกันนี่ นี่ เฮือนพ่อผู้ใหญ่เฮา <laughs> ติดกันกับเฮือนบ่าวมี แต่ว่าคันเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังไปทั่วปานนั้นบ่พี่น้อง อยู่บ่ได้ ถืกกระทืบ <laughs> นะครับเนาะ ฮู้จักมักแกะ มาเบิ่งว่า <laughs> ปิดคลิปบ่ลง มันบ่มีแนวได้ ยิงปลาก็ขี้คร้านงุม <laughs> ย้านปิง มาเบิ่งว่าเงินจำนวน 200 บาทของบ่าวมีนี่สิได้อีหยังเนาะครับเนาะ เอาเจ๊ตึง มี 200 บาทสามารถได้อีหยังแน่ครับ ว่าแต่ซื้อว่าซั่นเจ๊ตึงว่า มันก็บ่ถืกแต่ซื้อเลขนี่แหล้ว คันเว้าแนวนี่ เอาพี่น้องผม บั้งข้าวหลามบั้งละ 20 บาทพี่น้องเอ้ย สุดยอด แม่นบ่แม่เป้
แม่น
เฮาสิได้อีหยังพี่น้อง ด้วยเงินจำนวน 200 ของบ่าวมี น่าสิได้ ได้หยัง บ่ฮู้ละ เจ๊กุล
จ้า
มื้อนี้บ่มีหลายปานใดบ่ครับ คือบ่ทันมาแม่ค้าเฮา
แม่ค้าบ่ทันมา
แม่ค้าบ่ทันมาพี่น้อง พามาเบิ่งตลาดย่อมๆ แม่ค้าบ่ทันมา บ่าวมีมาก่อนพี่น้อง พุ้นน่ะผักขม
ทยอยมา
ทยอยมา ปานได้ฟรี คันผู้ใดมีหนู เสียดายคักมี ยิงหนูถืกแต่หางพี่น้อง หางขาด
ได้ว่าไปก่อนเนาะ
ตัวมันแล่นหนี หนูหางขาดไปขุดก็สิบ่ได้คือเก่าล่ะครับ บ่าวมีว่า อุ้ย แกงผักขี้เหล็กใส่หนังนี่คุณแม่แม่นบ่
แม่น
คุณแม่พาเฮา ของคุณแม่หนูของเฮาลงมือแล้วก็หมกหนูมา อันนี้ อุ้ย ลาบไก่ถุงบักใหญ่พี่น้อง คุณแม่ลาบไก่ บักพริกขั่ว อันนี้ที่บ่าวมีสนใจที่สุดคือนี่ นี่ เป็นมีบักไข่หลังพร้อมเห็นบ่นั่น เครื่องในไก่บ้านสองชุด 40 ถืก ถืก ถืกปานได้ฟรี แล้วก็มีปู นี่ ปู อุ้ย ปูแม่บักหลายพี่น้อง
บักขามเปียกก็มาเอา
ปูบักหลายเลย สองถุง บักขามเปียกกำละ 10 แจ่วแม่ผู้ใหญ่ แจ่วปลาแดกแม่ผู้ใหญ่ขึ้นชื่อลือซาพี่น้องผม แล้วก็แกงปลาข่อบ่ครับนี่
แกงปลาข่อจ้า
แกงปลาข่อใหญ่
จ้า
โอ้ แม่ผู้ใหญ่คือเฮ็ดหลายอย่างแท้มื้อนี้ มีเวลาว่างเบิดคืนบ่ครับ
คั่วไก่
แต่เก่าบ่ว่างนะกลางคืน แม่ผู้ใหญ่เพิ่นว่างเบิดคืนบ่ครับ
ค่ะ นอน
ครับผม อ่อมไก่
โอ้ย อิหยังอะ
แกงต้มปลาแม่ผู้ใหญ่ แล้วก็บักข้าวหลามของคุณแม่นางเฮา อีหยังเนี่ยบุนี่ อันนี้
ลาบปูกับก้อยหอย
ลาบปูกับก้อยหอย
จ้า
ลาบปูจักบาท
10 บาทจ้า
10 บาท อุ้ย ลาบปู เอาลาบปูพี่น้องผม แล้วอันนี้บักตองสุก เอาคือสุกไวแท้พี่น้อง บักตองเฮา
เอ้ย
เดี๋ยว โอ้ย ห่าเอ้ย อย่าฟ้าว หมอลำเว้าผิดไปก็ผิดได้แม่ล่ะ ว่ากันหัวขวนนี่แม่ค้าก็ได้ เอา ลาบปูเอาซบมาใส่คุณแม่ นี่เด้อตาง ลาบปู เฮ็ดยากกระบวนการมันนี่พี่น้องผม ซั่วสิไปก้นปูได้มาตั้งแต่เที่ย เอาไปปั่น ปั่นแล้วบ่พอ เอาไปตากแดด ตากแดดบ่พอ เอาไปมา มาแล้วบ่พอ จั่งเอามาคั่วเนาะพี่น้องเนาะ
โพดอยู่นั่นแหละ เฮ็ดยาก
ครับผม ขอบคุณครับ ได้ลาบปู เหลืออีก 100 หนึ่งนะครับเด้อ สิยานั่นต่างนั่นครับ อ่ะ โอ้ย ว่าแม่นบักตองหาย โอ้ ตาย
บักอันนั้นก็บักตองอัน
<laughs> เจ๊กุนบอกตองฟันใหญ่ฝุ่นอีเกิงพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่าวมีบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยัง คิดบ่ออกแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว มีแนวนึง ไอ้ปิ้งของแม่เตะ ปิ้ง เฮาสิเฮ็ดอีหยัง มีอีก 10 บาทให้พี่น้องป้องปายเบิ่งกัน อาจสิเอาไว้แล้วก็เซ็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตามสูตร อันนี้เอาแป้งปิ้งไปให้ แต่ว่าลาบปูก็ไปให้คุณแม่แล้วล่ะว่า เที่ยอยาก
เลือกเลยค่ะ เลือกเลย
เองแซ่บๆ
ปิ้งปลาใหม่ๆ ไม่ใช่ปลาเน่านะ ปลาใหม่ๆ
เดี๋ยวไปไต่สหกรณ์ว่า อ้วนอัวสหกรณ์บ่ผิดกฎหมายพี่น้องมึงกันนะ อยากพายกับพวกเขามาอ้วนอัว อันแม่ค้าครับ เกี้ยงเหล้า ขอเซ็นเหล้าได้บ่ครับ
ยกเว้นปราศจากเซ็นเด้อครับ
ปราศจากเซ็นต้องซื้อเงินสดบ่
ซื้อเงินสด
เอาบ่ได้ พวกคนไปหายิงหนูมาดิ พวกเงินสดครับ เหล้าขวดหนึ่ง ยาสูบซองหนึ่งได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ
บ่ได้
แหกบ่หมานเลย
แหกบ่หมาน เซ็นเหล้าบ่ได้ ยาสูบก็บ่ได้ สรุปว่าบ่ได้เนาะครับแม่ค้าเนาะ เออ เอา บ่ครับ บ่ครับ บ่ให้ บ่ให้ก็บ่เอา มันก็หน้าแม่ค้าผู้จั่งใดเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง แม่ค้าผู้จั่งใดมันก็เบิ่งหน้า เซ็นเหล้าบ่ได้ อ้วนอัวนี่ว่ามีนะ เอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม โอ้ยเนาะ บ่ให้เบิ่งหน้าพร้อม ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เซ็นเหล้าก็บ่ได้พี่น้อง ว่าสิเซ็นเหล้ามากินกับปิ้งปลาเด้ ว่าสิเซ็นเหล้ามากินกับปิ้งปลาพี่น้องผมบ่ให้เลย โอ้ย ตาย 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 พลาดเลยบ่าวมี